She you น,นี้จะเป็นการแปดเจ็ดหกห้าสี่สามตอนที่เก้าขีดเท่าและการรำลรึ ตอนนี้มีรายงานข่าวล่าสุดเข้ามาครับเมื่อสักครู่เวลาประมาณตีสีของวันนี้บริวเวณโอไดบะในกรุงโตเกียวได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่อาคารสำนังกงานใหญ่องค์การเพศจักรแม็กซ์ขรณะนี้ผู้สื่อข,ข่าวของเราได้อยู่ที่เกิดเหตุแล้วครับคุณทาคายามะตอนนี้ที่นานเป็นไงบ้างครับสวัสดีค่ะดิฉันทคาคายามะนะคะเชิญชมภาพเลยค่ะควันได้ลอยขึ้นจากอาคารสำนักงานใหญ่ขององค์การเพศจักรแมก็กซ์ที่โอไดบะขึ้นสู่ท้องฟ้าจนทําให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีดําเป็นภาพที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นเลยค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็ารายง,งานจากเรนโบว์บริดที่ได้รับความเสียหายเล็กน้อยเ hmm. นื่องจากไฟอาจจะโหมขึ้นได้อีกดิฉันจึงไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้มากกว่านี้ส่วนสาเหตุของการระเบิดขององค์การเปรยสัจกร Max แม็กซ์ในครั้งนี้สภาพของพื้นที่ใกล้เคียงเป็นไงบ้างครับพอจะทราบอ,อะไรบ้างไหมเนื่องจากเหตุระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงรุ่งเช้าจึงไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและรถที่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดค่ะแต่ว่าภายในตัวอาคารดูเหมือนว่าจะมีพนักงานกะดึกและยามรักษาความปลอดภัยค่ะ 어... 저. ที่จำอะไรแทบไม่ได้แล้วแต่ว่าแผลไฟโลกที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเด็กยังคงเป็นรอยจนถึงทุกวันนี้โครนใช่แล้วเซลล์ของนายที่ติดอยู่กับคอนโทรลเมทัลได้ฟื้นตัวถ้าคิดอย่างนี้มันก็เป็นไปได้ใช่มะไม่ว่ากเวอร์จะได้รับบาดเจ็บขนาดไหนก็สามารถฟื้นตัวเองได้นะ <c oughs> เรานี่ยเหรอเป็นโครน รู้สึกเลยนีม่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยแล้วหลังจากนี้เราจะเป็นยังไงต่อไปนะโชว์ื่นหรือ,อยังลูกครับ ข้าวนะเสร็จเสร็จแล้วนะจะทานหรือ,อยังอ่ะทานครับเดี๋ยวจะลงไปแล้วแล้วครับเหรอทานก่อนซุปมิโซะจะเย็นล่ะอ๋อ ไม,ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทำเองเมื่อคืนนี้ลูกออ,อแล้วเมื่อคืนนี้ลูกทานข้าวแล้วหรือยังถ้ายังไงเออมาทานข้าวที่เหลือเมื่อคืนก่อนไหมล่ะฮะอ๋อขอบคุณครับ เป็นไงซุปมิโซรสชาติไม่ดีเลยอ,อ,อ๋ออืมเปล่าฮะอร่อยดีครับรสชาติยังเหมือนเดิมนะครับเออใช่ไหมล่ะแล้วนี่เป็นอะไรไปเนี่ยลูกดูเหมือนลูกจะแปลกๆปกไปนนอะเออ,เอ,อแล้วครับเหมือนที่ผมคิดเอาไว้เลยนะฮะพ่อดูลูกเปลี่ยไปพ่อเองก็ทำโอทีพอกลับมาก็นั่งรอลูกอยู่ๆก็เผลอหลับไปเลยไม่รู้เป็นอะไรอ,อ๋อเรื่องเมื่อคืนต้องขอโทษด,ด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ติดต่อมานะครับพ่อเออแล้วพ่อก็ยังฝันด้วยนะเปละฝันถึงแม่ของลูกอะฮะพ่อฝันจริงๆนะอ,อ๋อเห็นแม่เขากำลังล้างของอยู่ที่ตรงนั้นส่วนพ่อกกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ส่วนลูกที่เพิ่งอายุได้สามขวบกำลังวิ่งอยู่ที่ระเบียงตรงนั้น แล้วลูกก็เข้ามากอดที่ขาของแม่แม่ของลูกหัวเราะไปพลางบอกให้ลูกนังมาเล่นกับพ่อแทนส่วนลูกก็มาหาพ่อแล้วก็ปีนขึ้นมาบนหัวเขาของพ่อพ่อก็ลูบหัวเล็กๆของลูกรู้ไหมเออเดี๋ยวก่อนโชว์ตอนนี้อยู่ชั้นมอปลายแล้วนี่พอพ่อคิดอย่างนั้นพ่อก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดว่าอืมเราในฝันไปแล้วเนี่ยจริงๆนะ นี่ความอบอุ่นและกลิ่นตัวของแม่เหมือนยังคงอยู่ไม่จางหายไปไหนเลยเล่ะลูกผมเองก็ยังจำกลิ่นของแม่ได้เลยนะครับโอ้ยงั้นเหรอครับพอนึกถึงเรื่องตอนในเด็กทีไรเนี่ยความทรงจำเรื่องกลิ่นของแม่ก็จะผุดขึ้นมาด้วยทันทีทั้งทั้งที่ก็ผ่านไปกว่าสิปีแล้วนะครับโชว์อ,อ,อลูกยังจำงานศพของแม่ได้อยู่หรือเปล่าจำได้ครับ ตอนนั้นนะลูกไม่ยอมร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นเลยแค่คนอื่นในงานต่างก็พากันพูดว่าลูกน่ะไม่รู้สึกอะไรที่แม่ตายบ้างเลยเป็นเด็กที่เย็นช้าบ้างละ่ะแต่ว่าพ่อรู้นะว่าหลังจากที่งานจบแค่คนอื่นกลับไปหมดแล้วเนี่ยลูกนะไปยืนร้องไห้ต่อหน้าภาพของแม่อยู่คนเดียวเอ็ดเห็นด้วยเหรอครับอืม ตอนนั้นพ่อก็ถามตัวเองว่าพ่อต้องคอยปกป้องลูกใช่ไหมเอ๊ะพ่อว่าลูกคงคิดว่าไอ้การที่ต้องร้องไห้ต่อหน้าพ่อที่เสียแม่ไปแล้วเนี่ยก็ยิ่งมีแต่ทําให้พ่อน่ะเศร้าใจอย่างนั้นใช่ไหมล่ะฮะโชเรื่องนั้นผมไม่รู้หลอกนะครับผมยังเป็นเด็กอยู่เลยครูอิวามอโตะครูที่ปรึกษาของลูกตอนมอตน้นก็บอกว่าลูกนะ่ะเป็นเด็กอ่อนแอไม่มีความกระตือรือร้อนแต่ว่ามันไม่จริงหรอก พ่อรู้ดีว่าลกูกเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะโชว์เออนี่ถึงยังไงพ่อก็ยังเป็นพ่อของลูกอยู่นะถ้าว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจพ่อครับอ,อร่อยจังเลยนะครับทานเสร็จแล้วล่ะครับ เขาไม่ยอมบอกพ่ออย่างที่คิดเอาไว้เลยแม่วันนี้กลับเร็วหรือเปล่าครับอืมก็คงจะตามเวลาเดิมนะะ่ะแหละลูกเออเรื่องข้าวเย็นนะ่ะไมต่ต้องฝืนก็ได้นะโชไม่เป็นไรหรอกครับผมจะทำเองนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะงั้นเหรองั้นพอไปเลยวนะครับ นายไม่เป็นไรใช่ไหมอะฮะไม่ต้องมาฝืนกับฉันก็ได้นะฮะโชไม่เป็นไรลอกหน้าและผมเองก็เป็นหัวเมสกิเขาด้วยเหมือนกันเนี่ยท่านนายพูดแบบนั้นเราก็ใช่แล้วนี่ดูทีวีหรือเปล่าไม่ว่าช่องไหนก็รายงานข่าวเรื่องการระเบิดเหมือนกันหมดเลยเอ้ยแต่ว่าสบายใจได้ไม่มีข่าวของพวกเราอยู่ในนั้นลอกหน้าโชเขตกดขันการป้องกันอาญากรรมอ,อุย อยู่ระหว่างออกตรวจโอ้อืมคุณาธน,นากโอ,โอ,โอ,อดูเหมือนว่าคโครโนสจะถูกทำลายลงแล้วนะโชว มีอะไรเหรอคุณเทสรโรคือผมไม่อยากให้มิสุกิรู้อือเฮ้อ,มอ,มอมไม่ต้องกังวลให้มากเกินไปเธอไม่มีทางที่จะรู้เรื่องของนายได้หรอกค่ะมิสุกิโอ้อไง<อ> อ๋อมาคิชิมานาก็มาด้วยเหรอ,อถ้างั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ,ะคุณมาคิชิมาคะฉันไม่รู้จะพูดขอบคุณคุณยังไงดีนะคะอย่าไปใส่ใจเลยนะก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะต้องขอโทษด้วยนะมาคิชิมามเป็นอะไรไปฟุคามาจิสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยนะอะ อมผมไม่เป็นไรหรอกครับข้อมูลทั้งหมดของยูนิตไกเวอร์ได้กลายเป็นขี้เท่าไปหมดแล้วทุกอย่างอยู่ภายในหัวของเรายินดีต้อนรับกลับบ้านครับท่านอาคิตโตะอืม มีแขกรอพบท่านอยู่นะครับแขกเหรอต้องขอโทษที่ให้รอนานกิโอมาได้เร็วดีนี่อาคิโตะเงไม่ตายแล้วเนี่ย มิสกิโกรธอะไรอยู่หรอ,อทําแบบนั้นนะ่ะมันไม่น่าชื่นชมหรอกนะตอนที่เธอล้มลงพี่กับโชนะ่ะเป็นห่วงเธอมากเลยรู้ไหมอะฮะเป็นห่วงเหรอทั้งสองคนเนี่ยนะอย่ามาพูดอะไรบ้าๆอย่างนี้ให้ฉันได้ยินนะมิสกิปกปิดอะไรฉันอยู่ละถ้าไม่ยอมบอกฉันแล้วก็ฉันก็จะไม่พูดกับพี่อีกต่อไปแล้วกับโชด้วยมิสกิมิสกิพี่ขอโทษนะ ตอนนี้พี่ยังบอกไม่ได้ขอให้เชื่อพี่ก็แล้วกันจะไม่มีเรื่องน่ากลัวให้เธอได้เห็นอีกแล้วสักวันหนึ่งพี่จะอธิบายให้เธอฟังเองทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่จนกว่าจะถึงวันนั้นนะขอให้อดทนรอก,ก่อนเนะเข้าใจแล้วี่ปล่อยได้แล้วก็บอกแล้วไงว่าเข้าใจแล้วยังไงเล่าอืมเออ,องั้น แยกกันตรงนี้นะอต้องขอโทษด้วยนะโชเยอะโชเอ๊ะวันเนี้ขอบใจมากเลยนะเอออืมไว้เจอกันใหม่นะลาก่อนบายบายมิสกิเอาละมีเสื้อกองเราอ,อยู่ให้ซักที่มาฉันจะรีบทำให้เสร็จเลยดีกว่านะ สึกว่าคนเจอเรดิคอยจะมาถึงแล้วฮะลอสนัมเบอร์ทั้งสามคนได้มาถึงแล้วครับดีมากเอาไว้ฉันจะอธิบายถึงแผนการให้ฟังครับกำลังเสริมเหรอท่านบอกว่ามาจากเรดิคอยอย่างนั้นเหรอครับหน่วยคอมมานโดลอสนัมเบอร์ไงเหรอลอสนัมเบอร์เหรอถึงกับต้องให้พวกนั้นออกมาจากเรดิคอยเลยอย่างนั้นเหรอครับแค่บางการณีเท่านั้นแหละ ก็มันจำเป็นไม่ใช่เหรออรู้สึกมันตอนหยุดกันพร้อมหน้าเลย ครับกลับมาแล้วเหรอครับพ่อครับไฮ้ยคงจะช็อกละสิทา่าแต่ว่านายคงไม่คิดที่จะใช้ไอ้นั่นสูกับฉันหรอกใช่ไหม ยังมีชีวิตอยูอย no ่อีกแล้วเนี่ยพ oh ี่ฉ yeah> ันคือไฮเปอร์โซอนนอยพานาได้ท่านผอกิวโอได้สั่งให้ฉันมานำคอนโทรลเมทันกลับไปขอแล้วนะหยุดนะกิวโอยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ยรีบๆเผยร่างที่แท้จริงของแกออกมาซะไม่อย่างนั้นจะทำให้ฉันนำคอนโทรลเมทันกลับไปไม่ได้หน่อย แรงร่างแล้วสู้ในบริเวณนี้ไม่ได้ไปเยอะอ๋ออ๋อโอ้ยไมไม่รู้สิทำไมอยู่ไหนทำไงเนี่ยใครจะช่วยได้โอ้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีอะไรนะพวกฉันอยู่ข้างในเหรอรอยฉันคือฉันทำไงดีอยไม่ได้กล้าเข้าไปอะ เอาเฮ้ยเร็วเร็วเร็วยิงกันนะไปแล้วกายวะเฮ้ยอะไรบู๊แบบตรงนั้นเหรอโอ้ย อุยยมาได้หรืยมันมม่รอดรอดเอกรา้าเอาวุ้มมาแล้วจ้าไม่เข้าไปไม่เข้าไปเลยหยุดนะนี่เพีตายซะเฮ้ยมาเฮ้ย สู้บริเวณนี้ไม่ได้มีกันเหรอแกไม่มีที่หนีไปได้รักทั้งจากเพลิงที่ฉันก่อไว้และก็จากโครโนสด้วย <c oughs> องค์กรโครโนสมีสาขาครอบคลุมอยู่ทั่วโลกจากนี้ไปไฮเปอร์โซอนอยด์แบบฉันจะส่งตัวออกมามากมายเพื่อเป็นการครอบของโลกขององค์กรโครโนส <c oughs> เร็วมาก <c oughs> ะจะทำอะไรคองแก่คิดว่าของแล่นอย่างนั้นจะทำอะไรให้เปรอร์ซอน์อยอย่างฉันได้งั้นเหรอนั่นสินะ หลีไปหรอกฉันจะปกป้องทุกๆคนเองคนนั้นเป็นใครกันนะนี่มันอะไรกัน โอ้ฮะยอ,ะอ,ะอ,ะอโอโชคุนันโซโรนี่อย่าบอกฉันนะว่าคโครนโนสอะไรนะก็มจบลงไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะคนุนันโซโรเมืองของพวกเราอืม ออเออคุณทสโรเป็นอะไรไปเหรอออฮะมิสกิ <Itís idee> ถูกเห็นแล้วตอนที่เราถอดเกาอก <S <S ชะตากรรมที่หนีไม่พ้นของผู้ที่ต้องเสียสละ,สะ โชว์ที่ถูกมิสกิเห็นตอนถอดเกราะต้องเข้าช่วยเหลือพ่อจากเงื้อมือของหน่วยคอมมานโด Lost Number ผู้คนรอบข้างโชว์กำลังต้องเป็นเป้าหมายของโครโนสตอนต่อไปเพลงโหมโรงของการไล่ล่าโชว์จะสามารถปกป้องพวกเขาได้ตลอดไปหรือไม่